สวัสดีครับมาพบกับผมชอตกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วก็น้องๆทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วนะฮะวันนี้ซื้อรถน่ารักน่ารักเข้าอีกหนึ่งคันนะผมนี่คือ Nissan Cube สองนะครับแต่ตัวเนี้ยพิเศษหน่อยก็คือเป็นตัวรหัส วาย แซด แล้วนะผม วาย แซด หนึ่งหนึ่ง แล้วนะแล้วก็เครื่องของเขานะครับผมเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะตัวเนี้ยก็คือตัวสุดท้ายนะผมก่อนที่จะเป็น แซด สิบสอง นะครับอ่าก็ขอบคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับที่พี่เขาอยากขายรถนะครับแล้วก็ส่งรูปรถมาที่ ไอ ดี ไลน์ ผม แอท ไซน์ เอ โอ ดี สี่ห้าหก นะครับแล้วก็พี่เขาก็โทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้า พี่เขาขับรถมาหาผมที่ร้านนะครับแล้วก็ได้มาดูรถกันมาเช็ครถกันก็เออ สวยเหมือนที่พี่เขาแจ้งไว้นะครับก็ได้ทำการซื้อขายเรียบร้อยนะครับนี่คือข้อดีนะครับในการมาขายรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับผมถ้าผมชอบผมถูกใจผมสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยทันทีเพราะว่าผมรับซื้อเองโดยตรงนะผมไม่ผ่านใครทั้งนั้นนะฮะลูกค้าจึงได้ราคาดีที่สุดแน่นอนผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะครับเผื่ออยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะฮะอ่าไปไปดูกันสำหรับเจ้า Nissan Cube Z สิบเอ็ด นะผมเป็นตัวสุดท้ายนะตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะผมเป็นสีเขียวออกเนอๆหน่อยนะออกเนอๆหน่อยเออก็สวยดีผมว่าสวยดีนะโดยรวมถือว่าโอเคล้อเป็นล้อเดิมนะผมล้อเป็นล้อเดิมขอบสิบห้านะครับล้อเป็นล้อเดิมขอบสิบห้านะพี่เขาให้มาแบบนี้ผมก็จะส่งต่อแบบนี้เลยนะครับอ่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะโดยรวมผมถือว่าโอเคเลยเป็น รถน่ารักน่ารักนะครับผมเป็นรถที่ discon ไปเรียบร้อยนะฮะรถพวกนี้ถ้าอยากจะได้อยากจะมีครอบครองต้องซื้อมือสองเท่านั้นนะผมแล้วก็คัดสภาพคัดเกรดกันเอาแล้วแต่ว่าชอบที่ไหนก็ซื้อที่นั่นอยากขายที่ไหนก็ขายที่นั่นนะครับอ่านะ คันนี้พี่เขามีกล้องหลังด้วยนะคันนี้มีกล้องหลังด้วย ตรงไฟท้ายก็โอเคมาดูข้างลงข้างหลังนะ ได้อยู่นะผมว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตู้เปิดรถเป็นทรง ตู้กับข้าวแบบนี้เลยนะครับผมเปิดออกมาก็โอ้โหข้างหลังนะยังกว้างนะ กว้างมากเก็บคงเก็บของใช้ได้เลย ยางอะไรมีนะยางอะไรมีนะครับยางอะไรมีครบเลย นะฮะอ่า เนียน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 ขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับพี่เขาซื้อรถ มาเยอะนะผมแล้วก็ไม่มีที่จอดนะครับแล้วพี่เขาบอกว่าอยากจะเจอคนที่ซื้อจริงๆนะครับผมอยากจะซื้อให้เจอคนที่ซื้อตรงถูกแล้วครับพี่ที่พี่ โทรมาหาผมนะผมแล้วก็ขับรถมาหาผมนะก็ได้เจอกันนะครับอ่ะมาดูภายในกันต่อนะครับสักหน่อยนึงนะฮะเดี๋ยวให้ดูเพราะว่าพี่แปรเพิ่งล้างเสร็จนะผมพี่แปรเพิ่งล้างเสร็จเลยนะ แปรเพิ่งล้างเสร็จนะครับนี่เดี๋ยวรอชงชุดใหญ่ชุดหนึ่งเอานี้มาถ่ายให้ดูก่อนนะผมถ่ายให้ดูให้ชมก่อนเนี่ยเป็นเบาะผ้านะผมกำมะหยี่นะผมว่าโดยรวมก็โอเคอยู่นะไม่ต้องไม่ต้องเก็บ ภายในก็โอเคเดี๋ยวทำความสะอาดชุดใหญ่อีกรอบหนึ่งนะผม อ่า big cleaning นะผม big cleaning นะผ้าหลังคงหลังคาสะอาดดีอยู่นะฮะใสสะอาดดีอยู่นะครับนี่สติ๊กกงสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะผมนี่ อยู่ครบอยู่ครบนี่ติดอยู่นะนี่อยู่ครบหมดเลย ดูสติ๊กเกอร์โดยรวมถือว่าโอเคนะครับมีจอข้างลงข้างเล่นอ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับพี่เขาก็ดูแลรถดีอยู่นะฮะ อ่านะครับ มามาดูเครื่องกันที่เป็นเครื่องรหัส เอช อาร์ สิบห้า หน่อยนี่มาดู นี่นะครับ คานหน้าก็ยังมีคำว่านิสสันอยู่นะนี่คานหน้าก็ยังมีคำว่านิสสันอยู่นะครับสติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่นะครับสติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่ นะครับแผ่นกันความร้อนยังอยู่นะฮะแผ่นกันความร้อนยังอยู่สติ๊กเกอร์สามใบนี้ก็ยังอยู่นะครับอ่า โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะเครื่องเป็นเครื่องสี่สูบนะเป็นเครื่องสี่สูบนะเครื่องสี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีตัวนี้ก็จะ ขับดีขึ้นกว่าตัวที่เป็นเครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อยซีซีนะครับแจ้งกันไว้อย่างนี้เนาะ ก็ใช้ได้แล้วก็เป็นรถที่น่ารักน่ารักแบบนี้ เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผม เอ่อล้างทำความสะอาดเสร็จอีกรอบใหญ่นะผมเดี๋ยวผมจะมา รีวิวให้ดูแล้วก็แจ้งราคานะผมลูกค้าจะชอบถามว่าพี่ทำไมไม่แจ้งราคาผมพอดีมันเป็นรถที่รับเข้ามานะผมขอให้ผมได้ไปเก็บรายละเอียดรถก่อนนะจะได้รู้ว่าต้นทุนจริงๆเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวจะแจ้งราคาว่าจะขายเท่าไหร่นะผมแต่ว่าคันนี้ผมบอกเลยว่าราคาเบาแน่นอนนะผมสี่แสนมีทอนแน่นอนนะฮะใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ จดเบอร์ผมไว้หรือว่าทักหลังไมค์มาถามได้นะฮะว่าจะขายประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยผมช่วงนั้นก็น่าจะ เอ่อเริ่มคำนวณราคาแล้วก็ต้นทุนโดยรวมหลังจากเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะฝากไว้ด้วยนะผม คลิปวิดีโอผมนะจะไม่มีการตัดต่อใดทั้งสิ้นนะผม วิดีโอที่ท่านกำลังดูกำลังชมอยู่เนี้ย เป็นคลิปแบบสดๆแบบเรียวๆนะผมไม่มีการใส่สีใส่แสงใส่เอฟเฟกต์นะผมไม่มีการตัดต่อวัตถุประสงค์ในการทำคลิปของพวกเราก็คืออยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับผมได้เห็นตัวรถจริงๆสภาพรถจริงๆว่ามันเป็นยังไงเป็นแบบไหนนะฮะนี่คือสไตล์ที่ผมทำช่องกู๊ดคาร์รถซิ่งมานะผมถ้าใครชอบสไตล์เนี้ยแบบเนี้ยแบบตรงไปตรงมาแบบเรียวๆนะผมผิดบ้างถูกบ้างก็ว่ากันไปนะฮะไม่มีการตัดต่อใส่กันไปแบบสดๆอย่างเงี้ยนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งของเราด้วยนะผมขอบคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับของข้าวสวัสดีครับ น่ารักน่ารักนานๆเห็นสีนี้เข้ามาทีหนึ่งเนี่ย เออคันนี้สวยเว้ย สวยสวยสวยดู